มันดังเพราะอะไรอ่ะ
ดังเพราะนี่พี่เจอแล้ว
ไอ
นี่
ขา
บูท
ดันลูกรอกมันเนี่ยนะ
ใช่ บูทมันเสีย บูทมันเบียด แล้วทำให้มันไปตีกับไอ้มูเล่ปั๊มน้ำ
เป็นทุกคันเลยนะไอ้พวกเครื่อง R18 เนี่ย
เป็นหมดอ่ะพี่เพราะว่า มันเสียได้ตามอายุมัน
Civic FD Civic ปี 2006 นะครับ ใครที่มีอาการดังหน้าเครื่องสตาร์ทเครื่องเนี่ย ยังไม่เปิดแอร์นะ ยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นสตาร์ทเครื่องเนี่ย บางทีจังหวะใส่เกียร์เนี่ยหรือจังหวะเปิดแอร์เนี่ย จะดังมากขึ้น แต่ถ้ายังไม่เปิดแอร์ยังไม่ใส่เกียร์เนี่ยมีอาการดังเสียงยังไงเสียงดัง แก๊ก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 ตามจังหวะการหมุนของเครื่องนะครับสำหรับ Civic ตัวนี้เครื่อง 1800cc เครื่อง R18 นะครับเครื่องตัวนี้ สาเหตุหนึ่ง สาเหตุเดียวนะครับเป็นสาเหตุเดียวเลยถ้า ชุดหน้าคลัตช์ไม่ดังใช่ไหมชุดหน้าคลัตช์ไม่ดัง
ปืนไม่ได้
ลูกปืนลูกรอกตัวนี้ไม่ดังนะตัวนี้เป็นลูกรอกสายพานนะครับสายพานหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ ถ้า สองอย่างนี้ไม่ดังนะครับ ชุดนี้นะครับ ให้เปลี่ยนชุดดันลูกรอกนี้ใหม่นะครับดันลูกรอกสายพานชุดขาดันลูกรอกสายพานใหม่นะครับคือชุดนี้หน้าตาแบบนี้ ในชุดจะประกอบไปด้วย ลูกรอกสายพานนะครับแล้วก็ไฮดรอลิกดันสายพานตัวนี้นะครับ คือจะมาทั้งขาแบบนี้เลย ถ้าใครมีงบแนะนำให้เปลี่ยนของแท้นะครับถ้าไม่มีงบไม่เยอะนะครับของเทียบก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะมาบอกว่าสาเหตุที่ดังเนี่ยนะครับมันมี2สาเหตุนะครับ ที่มันดังเนี่ยมันดังเพราะตัวนี้นะครับเนี่ย สาเหตุแรกคือ ไฮดรอลิก
มันดูเลย
นะครับไฮดรอลิกมันเสียนะครับมันเสียคือข้างในเนี่ยมันจะเป็นไฮดรอลิกนะครับ
มันเสีย
มันจะเป็นสปริงเป็นชุดไฮดรอลิกมีน้ำมันอยู่ข้างใน
มีน้ำมัน
ถ้ามันเสียมันล้าเนี่ย คือตัวเนี้ยมันจะไปดัน มันจะทำหน้าที่ให้ดันให้ลูกรอกตัวเนี้ย ไปดันให้สายพานมันตึงนะ แต่ถ้าตัวนี้มันเสียเนี่ยคือมันสู้แรงเครื่องไม่ไหวเอาง่ายๆมันไม่มีแรงดัน
มันไม่มีแรงดัน ถ้ามันรั่วมันก็จะน้ำมันออกหมดมันก็ไม่มีแรงดัน
ก็ดังเหมือนกันดังแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนกัน อีกสาเหตุหนึ่งเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนี่นะครับดูรอยตรงนี้ เห็นรอยสีตรงนี้ไหมครับ หนึ่งที่ตรงนี้นะ มีอีกที่อื่นอีกไหม
ไม่มีครับ
สาเหตุที่ว่าเปลี่ยนเนี่ยทำไมต้องเปลี่ยนทั้งขาทุกคนดูนี่นะ ดูบูชตัวนี้ เห็นไหมครับบูชมันไม่อยู่ตรงกลางแล้วนะครับเนี่ย
ขึ้นมาเบียด
ขึ้นมาเบียดตรงนี้แล้วเนี่ยบูชมันเสียนะครับ
ทำให้มันสีกับ มูเล่ปั๊มน้ำ
พอบูชมันเสียเนี่ย ทำให้ขาตัวเนี้ย มันแกว่งนะครับขาตัวนี้มันแกว่งเนี่ยแกว่งทั้งขาเนี่ยนะครับทำให้ขาตัวเนี้ยมันมาสีกับปั๊มน้ำมูเล่ปั๊มน้ำมาอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูรอยสีฝั่งนี้หน่อย
มันจะอยู่อย่างนี้ นี่ครับ
เนี่ยนะครับ เห็นรอยสีไหมครับเนี่ย มันมาสีกับมูเล่ปั๊มน้ำดูมูเล่ปั๊มน้ำกินเนื้อตัวนี้ไปนะครับ เนี่ย ถ้า หน้าคอมแอร์ไม่ดัง
ปืนไม่ดัง
ลูกปืนไม่ดังนะครับเปลี่ยนชุดนี้นะครับ
จบ
ยกใหม่จบแน่นอนนะครับสำหรับ Civic FD หรือ Civic นางฟ้านะครับจริงๆมันเป็นนางฟ้าจริงๆนะเพราะว่าช่วงที่มันออกมาเนี่ยมันสวยสุดแล้วนะ
สวยสุดแล้ว
เขาถึงเรียกมันว่านางฟ้านะครับสำหรับเครื่อง R18 เครื่อง 1800 cc นะครับ ชุดดันลูกรอกสายพานนะครับถ้าเราเบิกเนี่ยของแท้นี่ หลายตังค์เหมือนกันของเทียบก็ หลักกำใบเทาไป2ใบมีทอนนะครับแต่ <laughs> ของแท้เนี่ยหลายใบเหมือนกันนะครับใบเทาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับผมจะให้ดูคือตามอายุรถนะครับธรรมชาติเนี่ยอย่างดูตัวนี้นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นบูทพลาสติกครับคือถ้าใช้มานานเนี่ยมันก็สึกหรอไปตามอายุมันนะครับสำหรับบูทตัวนี้เนี่ยนะครับเนี่ยบูทตัวนี้ตัวหนึ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอมันเสียแล้วเนี่ยมันทำให้ ก้านตัวนี้นะครับมันแกว่งได้นะครับมันดิ้นได้นะครับ ตัวดันลวกสายพานสำหรับคันนี้เราก็เนี่ยฮะ เปลี่ยนของใหม่ไปเรียบร้อยนะครับยกขานะครับรวมทั้ง มีตัวดันลูกรอกสายพานใหม่เป็นไฮดรอลิกนะครับคือมันมาทั้งขาเลยนะครับมีขาอลูมิเนียมตรงนี้ มีลูกรอกดันสายพานตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ ชุดขาไฮดรอลิกนะครับ โอเคครับสำหรับ ใครที่มีปัญหาเสียงดังหน้าเครื่อง Civic นางฟ้า Civic FD Civic FB ด้วยนะ Civic FB ด้วย Civic 2012 นะครับที่เป็นเครื่องบล็อก R18 รวมทั้ง Civic FC ด้วย Civic 2019 นะ 17 18 19 ประมาณนี้นะครับที่เป็นเครื่องบล็อก R18 อยู่นะครับก็ยังจะมีชุดดันสายพานตัวนี้อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับชาว Honda ชาว R18 ชาว Civic นางฟ้านะครับ ลองเอาไปแก้ปัญหากันดูนะครับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับอากาศร้อนมาก